สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่285 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174 นะครับผม OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผม 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมจะถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่24ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม EP นี้มีทั้งหมด24รายการนะครับพี่ๆ ก็นะครับผมถ้าหากสนใจแล้วนะครับผมก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลข EP ด้วยนะครับ EP นะครับผมก็แต่ละ EP ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าพี่ๆนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับผมจดเป็นหมายเลข EP แล้วก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1ใน EP นี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญฉลองหอฉันนะครับผมนี่นะครับและฉลองอายุครบ8รอบนะครับผม หลวงปู่ทีมีสริโกนะครับผมนี่นะครับชุด3องค์แบบนี้นะครับผมปีพ.ศ. 2518นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูแต่ละองค์กันเลยนะครับสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมชุด3องค์นะครับผมหลวงปู่ทิมปี18นะครับแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาแบ่งปัน800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ องค์ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่2นะครับแต่ละองค์นะครับผมเจ้าของเดิมแกจะเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้พระนะครับผมโดนสภาพอากาศนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมชุดนี้แบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมด3องค์แล้วก็กล่องเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกปีพ.ศ. 2518 นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่3ในชุดนี้นะครับผมหรือว่าองค์สุดท้ายในชุดนี้นั่นเองนะครับผม องค์นี้นะครับผมจะสวยเป็นพิเศษเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยมากนะครับผมสำหรับองค์ที่3ในชุดนี้นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม3องค์นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผม ชุดนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็090นะครับ325 1096นะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นรุ่น2นะครับผมวัดประดู่ชิมพีปีพ.ศ. 2511นะครับ มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับพี่ๆเหรียญปู่โต๊ะหมายเลข2นี้นะครับผมเป็นรุ่นที่2นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมปีพ.ศ. 2511นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่ารายการไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้เลยนะครับผมพ.ศ. 2511 นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพีรุ่นที่2นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่2นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข3นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับ ในงานผูกพัทธสีมานะครับผมนี่นะครับ ปีพ.ศ. 2521 นะครับผมรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ เหรียญพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้พี่ๆเลยฟรีเลยนะครับผมนี่นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ เป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่3แล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับผมกติกาก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย EP ด้วยนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข4นะครับผมนี่จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับ องค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมวัดช้างให้นะครับผมปี2497นะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับ800 บาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆนะครับผม เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ รายการหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับขออนุญาตซูมออกมานะครับนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2400นะครับ97นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นประเภทเนื้อว่านนะครับผมได้รับรางวัลนะครับราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับวันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆพ่อปานวัดบางนมโพนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับผมพ่อปานองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมนี่นะครับ800 บาทนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหลวงพ่อปานหมายเลข5นี้นะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆพ่อปานองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ ถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผม ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าหมายเลขไหนนะครับ หรือว่ารายการไหนนะครับผมก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับพี่ๆ นี่นะครับพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับผม ราคาแบ่งปัน800 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับวัดบางนมโคนะครับผมพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นประเภทเนื้อดินนะครับผมนี่นะครับได้รับรางวัลแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับสำหรับหมายเลขที่6นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตานะครับ ตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่6นะครับผม หากสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP ด้วยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับหลังยันตรีนะครับผมองค์นี้ก็400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมเนื้อจะเป็นออกเป็นลายเสือเลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแสงไฟสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เป็นพิมพ์กระหนกข้างนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม นี่นะครับจะพยายามลงกล้องให้ดูนะครับผม สำหรับรายการแต่ละรายการนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆหลังยันตรีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตากระหนกข้างนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่7นี้แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเหรียญนี้300 บาทนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดนะครับผมดูเราถูกใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับผมตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับผมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมพิษณุโลกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นสมเด็จยานวิราชนะครับผมหรือว่าพระสมเด็จหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับผมนี่นะครับองค์นี้450 บาทนะครับผม สำหรับพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันชัดๆเลยนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ พระสมเด็จยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่9แล้วนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆนะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่10ครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับผมทั้งสมเด็จแล้วก็พระปิดตานะครับผมแบ่งปันให้เลยนะครับ800 บาทนะครับผม สำหรับที่ท่านที่สนใจ2องค์พร้อมกันนะครับผมเนี่ยนะครับ เฉพาะนะครับผมพระสมเด็จกับพระปิดตาหลวงพ่อแดงเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์เดี่ยวนะครับผม450 บาทนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆลองดูนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ ในผิวนะครับผมเนื้อจะออกเป็นผิวสีแดงๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆเป็นยันแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระนะครับผมปิดตาหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลข11ครับเป็นพระท่ากระดานนะครับผมรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมพระท่ากระดานหมายเลขที่11นี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผม นี่นะครับ พระท่ากระดานนะครับผมรายการนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมองค์นี้300 บาทนะครับเนาะหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข12นะครับอันนี้จะเป็นนะครับปิดตามนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับ ปิดตาปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปู่โต๊ะนะครับผมปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผม นี่นะครับ450นะครับผมหมายเลขถัดมาครับเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมพิเศษนะครับด้านหลังจะเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับ เป็นเบี้ยนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับผงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่13นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจจริงๆนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่ LINE ได้นะครับผม เบอร์โทรก็ได้หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับเพิ่มเพื่อนในไลน์มาได้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมพระขุนแผนนะครับปู่ทิมนะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นผมไม่แน่ใจว่า3หรือ4นี่แหละครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม650นะครับผมสำหรับเหรียญพ่อทวดนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นั่นเองนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผม หรือว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับผมเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่เหมือนจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่14แล้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่14ใน EP นี้แล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ600 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระปิดตานะครับ ยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ออกมาให้ดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมนี่นะครับพระปิดตานะครับยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่15ครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับน่าจะเป็นเกสรแช่น้ำมนต์นะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ700 บาทนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับพี่ๆ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขที่15นะครับผมราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมหรือว่าอาแปะลงสีนั่นเองนะครับเหรียญนี้600 บาทนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของอาแปะลงสีนะครับผมหรือว่ารุ่นที่1นั่นเองนะครับอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ปีพ.ศ. 2000นะครับผม519นะครับผมอาจารย์โง่กิมโคยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมวัดศาลเจ้านะครับพี่ๆออกที่วัดศาลเจ้านะครับ สวยมากนะครับผมอยากดูรูปภาพก็ไลน์เลยนะครับผมไลน์แอดนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่17นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับพี่ๆเหรียญนี้300บาทนะครับสำหรับรายการที่17นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม หลวงพ่อทบนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับ ปีนะครับผม2518นะครับผมเป็นหลวงพ่อทบนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข18ครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวะโรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีนะครับผมเป็นปี2547นะครับเป็นอายุฉลองอายุครบนะครับผม82ปีนะครับเหรียญนี้นะครับผม450บาทนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวะโรนะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมเป็นเหรียญปู่แพ้วนะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ วัดกำแพงแสนนะครับออกที่วัดกำแพงแสนนะครับ ปีพ.ศ. 2547นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมองค์นี้400บาทนะครับ สำหรับพระปิดตาพ่อแก้วนะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆเนื้อผงคลุกลักนะครับผมหมายเลขที่19นี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆวัดเชิงเลนนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ไข่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับด้านหลังมีรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ650นะครับผมนี่นะครับ650บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ผิวก็จะสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมพี่ๆต้องส่องเองแล้วนะครับผมถ้าชัดกว่านี้นะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยมากนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญปูไข่นะครับผม ราคาแบ่งปัน650บาทเท่านั้นนะครับผม650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่21ครับเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมองค์นี้400บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมหมายเลขที่21นี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ นี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับ วัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับผมนี่นะครับ ปีน่าจะเป็นปีพ.ศ. 2505 นะครับหรือว่า 2505 นั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมรายการที่22นี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับพอดีมือไปชนกล้องนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม ท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ในกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่23นะครับรายการนี้จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นรูปเก่าหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ องค์พระก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่23นี้นะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมอักขระอักษรชัดเจนนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับ นี่นะครับผมผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์นะครับผมจัมโบ้นะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับสำหรับรายการที่24นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับ ฝากตะกรุดด้านล่างนี้นะครับผมนี่ผมลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับ มีเส้นเกษานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับพี่ๆ สวยงดงามมากๆนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับด้านหลังรุ่นจัมโบ้2จะเป็น หลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมท่านใดนะครับที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ